โอ้โห สีแดงแซงแล้วครับ สีแดงแซง วันนี้มาอยู่ที่สถานีวัดเสมียนนารี มารอขบวนโดยสารธรรมดาที่ สองศูนย์สอง จากพิษณุโลก เสียเวลา สองร้อย กว่านาที หัวรถจักรเสียนะครับ แล้วก็ได้คุณปู่ จี อี เค ทำขบวน เลยมารอต้อนรับคุณปู่วิ่งบนทางยกระดับกันหน่อย นานแล้วไม่ได้เห็น เราถึงสถานีวัดเสมียนนารีแล้ว เดี๋ยวก็ซื้อตั๋วขึ้นไปรอครับ อีกไม่นานก็จะถึงแล้วล่ะ เราเลือกไปที่บางเขนนะครับ แล้วก็ที่จำหน่ายตั๋วเปิดปึ้งหนึ่ง สองทั้งหมด สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็รอเหรียญมาแล้วครับนะพร้อมตังทอน โอเค เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ทั้งหมดเสียเวลาไป สองร้อยแปดสิบสี่ นาที ก็คำนวณเวลานะครับว่าเป็นกี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะ นิดนิดตอนนี้ก็ขึ้นสู่ตัวสถานี รถถึงเชียงรากแล้วนะฮะ เชียงรากนี่ก็ไม่นาน ถึงดอนเมืองประมาณ อ่า ห้าโมงเย็นห้าสิบ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้ว ก็อีกไม่นานแล้วครับ รอสักสิบนาทีกว่า ยี่สิบนาทีเย็นๆวันอาทิตย์นะครับ ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลย มันเป็นช่วงวันหยุดด้วย ถ้าวันงานนี่คนเต็มนะช่วงเวลานี้ เหมือนเคยอย่างที่เคยมาถ่ายทุกขบวนนะฮะ ลุ้นอย่างเดียวก็คือสายสีแดงนั้นอย่ามาบังนะครับ กลัวอย่างเดียวแค่นั้นแหละ รถไฟฟ้าสายสีแดงมาบังตอนที่ คุณปู่ จี อี เค ทำขบวน สองศูนย์สอง มา ลุ้นแล้วครับ มาลุ้นไปด้วยกัน อีกหนึ่งนาทีขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะเข้าเทียบชานชาลาหนึ่ง ของวัดเสมียนนะฮะ รถออกน่าจะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที แล้วรถก็มาแล้วครับ
ขบวนรถไฟไปยัง สถานีรังสิต กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
ก็คงจะออกทุกๆสิบนาทีนะฮะ
กรุณายืนห่างจากขบวนชานชาลา The train to Rangsit Station is arriving at platform one. Please stand clear of the platform edge.
นี่แหละครับ ถ้า รถเข้ามาจอด ในช่วงเวลาเดียวกันกับ ขบวน สองศูนย์สอง มา ก็คงจะไม่เห็นอะไรนะ แล้วมัน <laughs> แหม รู้สึกว่าต้องมาลุ้นกันอีกทุกครั้งเลยเวลาขึ้นมาถ่ายข้างบน แต่คาดว่าคงจะไม่มีโอกาสนั้นนะครับ คาดว่าจะไม่บังกัน ลุ้นกันแหละว่าไม่บังแน่ๆ แล้วรถก็ออกไปแล้วครับจอดแป๊บเดียว มีสัญญาณไฟเขียวนะฮะ น่าจะเป็น ขบวน หนึ่งหนึ่งสอง รถสายเหนือ แน่ๆเลยนะครับ คิว เอส วาย นะฮะ โอ้โห ขบวนอะไรกันแน่ หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่า รถอุบล หนึ่งสามหก นะครับ โอ้ยตีคู่กับสายสีแดงมาด้วยอุ้ยบี้กันมาครับบี้กันมา มาเลยบี้กันมาเลยบี้กันมาเลย โอ้โหโอ้โหสายสีแดงไม่ยอม สีแดงไม่ยอมครับสีแดงไม่ยอม ตีคู่มา ตีคู่กันมา โอ้โหสีแดงแซงแล้วครับ สีแดงแซง โอ้โห น่าจะขบวนหนึ่งสามหก ว้าโอ้ย ห้าสองสองหกนะฮะ คิว เอส วาย ห้าสองสองหก ได้เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกจากอุบลราชธานี สายสีแดงนั้นต้องจอดนะครับส่วนหนึ่งสามหกนั้นชะลอทางมา ก็เลยเบาและแหม่ได้ภาพจังหวะคู่กันมากๆเลย และสายสีแดงนั้นก็ออก วิ่งตามหลังไปแล้วครับแป๊บเดียวครับสายสีแดงแซงแน่ๆ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับความเร็วนั้นไม่ต้องพูดถึง ส่วนหนึ่งสามหกค่อยๆ เลื้อยไปแล้วครับ นี่ยามเย็นแสงกำลังสวยเลย สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบแปดนาที สายสีแดงก็กำลังไปฮะส่วน หนึ่งสามหกนั้นไปโน่นแล้วครับ หนึ่งหนึ่งสองน่าจะเข้าไป ไปก่อนแล้วนะฮะสำหรับรถเร็วจากสายเหนือ เด่นชัย เดี๋ยวเราก็รอขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์สองกันต่อ
กำลังเข้าเทียบชาน
ขบวนที่สองนะฮะ
สถานี
ขึ้นมายืนนี่นี่เป็นขบวนที่สองที่ผ่านมา แล้วตอนนี้ไม่น่าจะบังแล้วนะครับไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ให้รถขบวนสองศูนย์สองนั้นน่าจะออกจาก รังสิตแล้วก็กำลังจอดดอนเมืองแล้วน่าก็ กำลังจะออกมานะฮะคาดว่านะ อ่ารีบรีบไปครับสายสีแดง เปิดสัญญาณเตือนว่าจะปิดประตูแล้วก็ปิดแล้วแล้วก็เตรียมตัว รอบนี้เที่ยวนี้ใช้ขบวนรถยาวถึงหกคัน ขบวนเมื่อครู่นั้นใช้แค่สี่คันนะถ้าหกคันแล้วมาบังกันพอดีนี่ ยาวแน่ๆเลย คือมองไม่เห็นแล้วครับไม่ใช่ยาวอย่างไรนะ ขบวนสายสีแดงนั้นออกทุกๆสิบนาที สิบเจ็ด นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับแล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีแดงนั้นออกทุกสิบนาที ทีนี้ก็สิบแปดนาฬิกาตรง รถสายสีแดงแล้วก็จะออกมาอีกคันหนึ่งนะใช้เวลาประมาณ ไม่กี่นาทีก็มาถึงที่นี่ แล้วนี่ก็คือเป็นเวลาที่รถออกจาก ดอนเมืองด้วยนะครับสำหรับขบวนสองศูนย์สอง คงไม่บังกันแล้วนะฮะเพราะว่ารถไฟฟ้าน่าจะมาถึงก่อน แล้วรถออกจากดอนเมืองนั้นไกลกว่านะครับไกลกว่าจาก วัดเสมียน ไป สถานีกลางอันนี้มีแค่สองป้ายเท่านั้นครับ ออกจากสถานีกลางมาจอดจตุจักรแล้วก็มาจอดวัดเสมียน ส่วนรถ ธรรมดานั้น ก็ลุ้นเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าจะไว้ใจได้นะฮะต้องลุ้น และผมก็ยัง ลุ้นอยู่ใจก็ตุ้มๆต่อมๆนะว่าอย่ามาบังเลย รถน่าจะออกจากดอนเมืองแล้ว
Please, for your safety.
ผมเห็นแสงไฟจากรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ อีกหนึ่งนาทีรถจะเข้า จอดชานชาลาหนึ่งวัดเสมียน แต่มองไปทางโน้นนะครับยังไม่เห็นวี่แววของ ขบวนสองศูนย์สองเลยแสดงว่าสายสีแดงเข้าแล้วก็ไปก่อนนะครับนั่นก็ถือว่าโชคดีไม่ต้องมาบังกัน รถมาแล้วครับรถมาแล้ว
ขบวนรถไฟไปยัง
สายสีแดงครับเข้ามาเทียบแล้ว
สถานีรังสิต กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ หนึ่ง กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Rangsit Station is arriving at platform
โอ้สองศูนย์สองมาแล้วครับ
one. Please stand clear of the platform edge.
เห็นแต่ ไกลแล้วล่ะ น่าจะใช่ละ สายสีแดงรีบออกไปเร็วๆ จอดแล้วรีบไปครับ สองศูนย์สองนั้นอยู่แถว บางเขนอยู่นะถ้าตามไม่ฝาดนะ ชอบหลอนไปเองอยู่เรื่อยเลย ผมน่ะหลอน <laughs> อ่าเสียงสัญญาณบอกว่าให้ปิดประตูได้แล้วครับปิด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 แล้วก็ รีบไปครับ รีบไปเลย ขบวนนี้ก็ใช้รถถึงหกคันเลยทีเดียว เห็นสัญญาณไฟข้างหลังเขียวๆเอ้ยทางว่าง ยังไม่เห็นนะรถสองศูนย์สองน่าจะกำลังค่อยมา แสดงว่าที่มองไปคิดว่าขบวนสองศูนย์สองมานะไม่ใช่นะครับหลอนครับผมหลอน <laughs> โดนตัวไหนมานี่โอ้โหแม่ ตอนนี้สายสีแดงขาเข้านะมาก่อนแล้วครับ รถออกจากดอนเมืองมา หลายนาทีแล้วนะเอ๊ะหรือว่าเป็นรถ อะไรนะข้างหลัง ไม่รู้อ่ะหลอน
ขบวนรถไปยัง
<laughs> รอจัดก็เลยหลอนนะครับ
บางซื่อ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ สอง กรุณาอยู่ห่างจากขอบชานชาลา
นี่ก็สิบแปดนาฬิกาจะสิบนาทีแล้วครับรถรอบใหม่ก็จะมาแล้วสำหรับสายสีแดง ขบวนสองศูนย์สองนั้นยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราซูมไปที่บางเขน ยัง ไม่เห็นวี่แววเลยนะครับ เอาละของจริงแล้วละครับมองเห็นเหลืองๆมาแล้ว น่าจะเป็นคุณปู่ จี อี เค นะครับทำขบวนสองศูนย์สองรถธรรมดาจาก พิษณุโลกนะแต่ว่าตัว รถนั้นไม่ได้ทำมาจากพิษณุโลกนะครับเพราะว่าหัวรถจักรตายนะครับเสียเวลาไปสองร้อยแปดสิบสี่นาที น่าจะช่วงท่าแคนะฮะท่าแคลพบุรีประมาณนี้ แล้วนั่นครับมาแล้วเสียงกระหึ่มอย่างนี้ มีคุณปู่เท่านั้นแหละครับ หัวรถจักรที่เสียที่ตายนั้นน่าจะเป็น สี่หนึ่งสี่หก นะ Alstom สี่หนึ่งสี่หก นานๆจะเห็นคุณปู่ขึ้นมาวิ่งข้างบนนะครับหายากหายาก ก็เลยต้องมารอ รถธรรมดาที่สองศูนย์สอง สายสีแดงไม่มาคู่เลยครับ อี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์ โอ้โห เสียงครับ ชอบมากเลย ใครไม่ชอบผมชอบ โอ้โห นี่ครับ สี่หนึ่งสี่หก เสียครับ พ่วงมาคู่เลย ผู้โดยสารบางส่วนนั้นถูกกระจายออกไปนั่งขบวนอื่นมาหมดแล้วนะครับ อ่า มีคนโบกมือให้โบกมือให้ครับ เสียงคุณปู่ดังลั่นๆนี่ชอบมากเลยฮะ อัดดีจริงๆเลยครับ แล้วก็เตรียมลงนะครับ เตรียมลง ทางลาดวัดเสมียน พิษณุโลกกรุงเทพสุดท้ายก็ต้องให้คุณปู่นั้นมาช่วย บางคนก็ขึ้นขบวนหนึ่งหนึ่งสองนะครับมาก่อน เดี๋ยวเราไปรอที่บางซื่อฮะ มาที่โค้งบางซื่อนะครับรถมาแล้วนะฮะโอ้โหวิ่งสวนกันกับ รถเปล่าครับหัวรถเปล่า เสียงนี่เพราะพริ้งเหลือเกินครับ เจ้าที่งงฮะแม่อยู่สถานีวัดเสมียนอยู่ดีๆเมื่อกี้มาโผล่ตรงนี้ได้ไง กำลังเข้าบางซื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปรอที่บางซื่อ ก็มารอที่ชุมทางบางซื่อนะครับ แล้วรถนั้นกำลังเร่งเครื่องให้เห็นควันพุ่งแล้ว ออกจากบริเวณด้านหน้าของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ น่าจะเข้าชานชาลาไหนฮะ ทางโน้นน่าจะเข้าชานชาลาสองฮะ ข้างบนนั้นมีรถไฟฟ้าสายสีแดง ชานชาลาสองนะครับ เสียงประกาศมาแล้วนะฮะ นี่ชุมทางบางซื่อครับโดนป้ายจุดขึ้นรถจักรยานยนต์น้ำบังอยู่ ก็จะเข้าจอดชานชาลาสองบางซื่อนะก็จะ ไม่ได้ทำความเร็วมากนะครับค่อยๆเข้ามา เสียงนกหวีดนั้นเป่า แจ้งเตือนผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่บริเวณสถานี ให้ระมัดระวังรถ เลี้ยวมาแล้วครับคุณปู่ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ เข้าจอดชานชาลาสองบางซื่อ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
และเราก็มายืนที่บริเวณด้าน ทิศใต้ของสถานี สัญญาณไฟเขียวมาแล้วนะ ฟังเสียงก็ อิ่ม โอ้โห ตู้แรกเป็นตู้บสพหกห้านะครับบชสหนึ่งเจ็ดเก้าบชสหนึ่งศูนย์สามสามบชสหนึ่งสามศูนย์เก้าบชสหนึ่งสองสองเจ็ดบชสสามสองหกบชสหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าบชสหนึ่งสองสองหกบชสหนึ่งสองหนึ่งหกครับตู้สุดท้าย ก็เป็นการนำพาผู้คนมาชมนะครับนานๆคุณปู่ จี เค จะออกทำขบวน ก็ช่วย สมทบ กำลัง ให้กับ หัวรถจักรรุ่นหลาน หลานนี่ก็ถือว่าทำงานเยอะนะครับ มีเสียมีพังกันบ้าง ก็ได้ จี เค นี่แหละออกมาคอย ช่วยหนุน นี้ก็พาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้นะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกัน อย่างเหนียวแน่นนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ จบการ รายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี